ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ชีวิตที่ไร้หนี้ มีมาเท่าไหร่ เก็บได้หมด จุดธูป9 ดอก สวดบทนี้ มีเงินไม่ขาดมือ เหลือกินเหลือใช้ ร่ำรวย มั่งคั่ง ท่านผู้ฟังครับ ในสมัยปัจจุบัน ในยุคข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ ใครที่อยู่ได้โดยไม่มีหนี้ ก็นับว่าโชคดีมากเลยครับ เพราะเราท่านๆ ก็ใช้จ่ายกันแบบเดือนชนเดือน หรือบางท่านก็ใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งบางทีก็ต้องกู้หนี้ยืมสินมาใช้ ให้เงินไม่ขาดมือ หรือแม้แต่นักธุรกิจระดับร้อยล้าน ก็ยังต้องมีหนี้ที่ยังต้องคอยไปสะสางเลยครับ แต่การมีหนี้ไม่ใช่เรื่องผิดครับ เพราะความแตกต่างทางด้านครอบครัว และสถานะทางการเงิน ความยากลำบากของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพียงแต่เราต้องบริหารจัดการให้ดี ให้อยู่ในสถานะที่เราสามารถควบคุมได้ และในขณะที่เราบริหารจัดการหนี้นั้น การขอให้มีโชคลาภก้อนโต ก็เป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเรื่องแบบนี้ถ้าเราไม่เชื่อ เราก็ไม่ควรจะลบหลู่เลยครับ อย่างเช่นการมีโชคลาภจากการบูชาหลวงปู่สวง โดยพ่อค้าขายลอตเตอรี่อยู่หน้าวัดไพรพัฒนา และขายลอตเตอรี่ส่งทางไปรษณีย์ ได้นำเอาเอกสารการส่งลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่ 1จำนวน 3 ฉบับ หมายเลข 386 372 มารายงานให้หลวงพ่อพุธ วายโม ประธานมูลนิธิหลวงปู่สวง เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษทราบ โดยหลวงพ่อกล่าวว่า ประมาณวันที่ 10 ตุลาคม 2564 คุณสันติ อายุ 64 ปี ชาวจังหวัดสกลนคร ได้เคยสั่งซื้อลอตเตอรี่กับตนมาแล้ว2 งวด ได้สั่งซื้อลอตเตอรี่ชุด 3 ใบ หมายเลข 386 372 โดยตนได้ส่งลอตเตอรี่ไปให้คุณสันติแล้ว ปรากฏว่า เมื่อมีการประกาศผลการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ตนได้นำเอาต้นขั้วของการส่งลอตเตอรี่มาตรวจสอบดู จึงพบว่าคุณสันติลูกค้าของตน ถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 3 ใบ ซึ่งตนได้โทรศัพท์ไปแสดงความยินดีกับคุณสันติ และขออนุญาตนำเรื่องนี้มาเผยแผ่ ให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบ ซึ่งคุณสันติได้อนุญาตแล้ว โดยก่อนหน้านี้ลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ก็ได้มีชาวบ้านจากบ้านละลม ตำบลละลม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งมากราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อสวง วัดไพรพัฒนา ได้ซื้อลอตเตอรี่ไปจากแผงของตน ก็ถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบ ได้รับเงินรางวัลไปแล้วจำนวน 12 ล้านบาท และเดือนตุลาคม 2564 ที่มีผู้ถูกรางวัลที่ 1 ติดต่อกันทั้ง2งวดซ้อน ได้รับเงินรางวัลไปแล้วรวมทั้งสิ้น 30 ล้านบาท และอีกรายหนึ่ง คือนายวรรณชาติอายุ 49 ปี ได้กล่าวว่า ตนเคารพศรัทธาหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนามานานแล้ว ต่อมาได้เดินทางไปทำงาน เป็นกรรมกรก่อสร้างอยู่ที่ประเทศไต้หวัน ซึ่งเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2564 ตนได้ดูปฏิทินหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา ที่ตนได้นำเอาติดตัวไปด้วย เพราะปฏิทินเป็นรูปภาพของหลวงปู่สวง ตนได้ดูในปฏิทินพบว่ามีเลข 935 กำกับอยู่ จึงได้ซื้อหวยใต้ดินที่ประเทศไต้หวัน ซึ่งก็ปรากฏว่าเลขดังกล่าวเป็นเลขอั้น เจ้ามือจ่ายครึ่งราคา ปรากฏว่าตนถูกหวยใต้ดิน ได้เงินมาจำนวนทั้งสิ้น 55,000 บาท ตนจึงได้อธิษฐานกับรูปภาพของหลวงปู่สวง ว่าหากถูกรางวัลที่ 1 ตนจะนำเอาเงินที่ได้มาครั้งแรกจำนวน 55,000 บาท ไปทำบุญกับหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนาทั้งหมด ต่อมาเมื่อประมาณวันที่ 25 กันยายน 2564 ตนได้ซื้อลอตเตอรี่จำนวน 5 คู่ โดยเลือกเอาลอตเตอรี่ที่ตนเองชอบ ซึ่งที่ประเทศไต้หวันก็ได้มีการขายลอตเตอรี่และขายหวยใต้ดินเหมือนกันกับประเทศไทยทุกอย่าง เมื่อซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว ตนได้เปิด YouTube ฟังเสียงบทสวดขอพรหลวงปู่สวง และได้สวดขอพรหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนาก่อนนอนทุกวัน ต่อมาวันที่ 1 ตุลาคม 2564 มีการประกาศผลการออกฉลากกินแบ่งรัฐบาล ตนจึงได้นำเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อไว้มาตรวจดู ก็ปรากฏว่า ฉลากกินแบ่งรัฐบาล หมายเลข 578171 ที่ตนซื้อเอาไว้ถูกรางวัลที่ 1 จะได้รับเงินรางวัลจำนวน 12 ล้านบาท ครับ ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่า เกิดจากบารมีหลวงปู่สวง ที่บันดาลโชคลาภให้แก่ศิษยานุศิษย์นั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่สวงเป็นพระภิกษุชาวกัมพูชา เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชน ชาวจังหวัดศรีสะเกษมาก ศิษยานุศิษย์ชาวไทยและกัมพูชา หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ละสังขารเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2543 สรีระสังขาร ตั้งอยู่บนมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ผู้ที่ได้รับโชคพูดตรงกันว่า ตนนับถือหลวงปู่สวง และทำตามนี้เป็นประจำ คือท่องคาถาหลวงปู่สวง พร้อมอธิษฐานจิตขอพร แนะนำให้จุดธูป9 ดอก ไหว้สักการะได้ทุกวัน จะทั้งเช้าและก่อนนอนก็ได้ ขอเรื่องโชคลาภเงินทอง การงานธุรกิจให้ราบรื่นรุ่งเรืองก้าวหน้า คาถาหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน คำนมัสการบูชา ตั้งจิตอธิษฐานขอพร ว่าตามนี้ครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภะคะวา อริยะองสวง สัมปันโน ยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะ อหังนุกา ให้สวดบทนี้อยู่9 จบครับ จากนั้นก็ต่อด้วย นะโมโพธิสัตโต มหาคุโน มหิทธิโก มหาลาโภ อหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังปสิทธิ ธัมมังปสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวง สัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ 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 ท่านผู้ฟังครับ แต่อย่างไรก็ตาม ชีวิตที่ไร้หนี้ มีเงินไม่ขาดมือ เหลือกินเหลือใช้ จนทำให้ร่ำรวยได้นั้นนะครับ เบื้องต้น ก็ควรรู้จักวางแผนการเงินให้ดี รู้จักความต้องการของตัวเองครับ ตั้งสติทุกครั้งที่จ่ายเงิน ครับ หากเราไม่อยากเป็นหนี้ในอนาคต ถึงแม้ว่าเราจะหาเงินมาได้มากมายก็ตาม ก็ควรใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ส่วนที่เหลือ เราควรจะเก็บออมเอาไว้เพื่อลงทุน หรือไม่ก็เก็บไว้ใช้ในยามที่เราจำเป็นในอนาคต พึงระลึกไว้นะครับ ว่าที่เราหาทรัพย์มานั้น ก็เพื่อจะใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ถ้าไม่ใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดคุณประโยชน์แล้ว ทรัพย์สมบัตินั้นก็ปราศจากคุณค่า หาประโยชน์ไม่ได้เลย ครับ กับอีกเรื่องราว ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ซึ่งเป็นประสบการณ์จริงของชายผู้หนึ่ง ได้เล่าไว้จากเว็บไซต์ชื่อดังแห่งหนึ่ง เขาได้เล่าว่า ผมผู้หนึ่งละครับ ที่อยากเล่าประสบการณ์ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน พระอริยะผู้อยู่เหนือโลก เหนือสมุติทั้งปวง เป็นที่เคารพสักการะของบรรดาชนที่ราบสูงภูตะแบก แห่งแดนอีสานใต้ เรื่องราวปาฏิหาริย์และปฏิทานของท่าน เป็นที่เลื่องลือเกินกว่าจะบรรยายได้หมด เนื่องจากเพราะมีผู้คนมากมาย ต่างก็พบเห็นจากประสบการณ์ของตนเอง และนำมาบอกเล่าถึงความอัศจรรย์แห่งบุญญาฤทธิ์ที่หลวงปู่สวงแสดงให้เป็นที่ประจักษ์ เชื่อว่าใครที่ไม่ได้ประสบด้วยตนเอง คงจะเหลือเชื่ออย่างเลี่ยงมิได้ เพราะเรื่องราวปาฏิหาริย์ของท่านนั้นล้วนเป็นเรื่องที่เหนือกว่าที่ใครจะพิสูจน์ได้ หากเพียงอาศัยความศรัทธาของคนฟังเท่านั้น เรื่องราวเหล่านี้จึงจะมีความหมายและเป็นไปได้ หากไม่เช่นนั้นแล้ว คนจะตีความไปเลยว่าเหลวไหลทั้งสิ้น ครับ ผมมีอาการเจ็บเข่าซ้ายที่เรื้อรังมานาน แต่ไม่เคยไปให้หมอรักษาเลยครับ เพราะอาการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่จะมีอาการเมื่อต้องเดินเป็นระยะทางไกลๆ คราใดที่กระผมเดินเร็วๆ นานๆ อาการปวดเข่าซ้ายก็จะกำเริบทันที ยิ่งช่วงลงบันไดเมื่อไหร่ ความเจ็บปวดนั้นสุดเหลือประมาณ ต้องใช้แรงพยุงขาของตนเอง แทบจะก้าวลงไม่ไหว เมื่อครั้งที่ผมเดินขึ้นภูกระดึง อาการก็กำเริบตั้งแต่บนยอดภู มันต้องเดินลงภูนั้นเป็นความทรมานที่สุด เจ็บปวดที่สุด เป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆครับ เมื่อ2 ปีก่อน ผมมีโอกาสได้แวะเข้าไปกราบสักการะ รูปหล่อหลวงปู่สวง ที่วัดราชบูรณะ กรุงเทพมหานคร ผมศรัทธาหลวงปู่สวงมาก่อนอยู่แล้ว เมื่อทราบว่าทางวัดได้นำรูปหล่อของหลวงปู่สวงมาประดิษฐาน และเปิดให้สาธุชนได้เคารพกราบไหว้ กิตติศัพท์ของหลวงปู่ในเรื่องของการรักษาโรคนั้น ล้วนเหลือเชื่อทั้งสิ้นครับ ตัวผมเองไม่ใคร่จะทดลอง หรือพิสูจน์อะไรทั้งสิ้น เพียงต้องการพึ่งบารมี อันเป็นไปด้วยความศรัทธาล้วนๆ ผมมีโอกาสนำแผ่นทอง ปิดบริเวณเข่าซ้ายขององค์หลวงปู่ ในขณะนั้นก็อธิษฐานจิต ขอให้หลวงปู่ขจัดปัดเป่า อาการปวดเข่าซ้ายของผม ให้หายสิ้นทีเถิด ผมนั้นก็ไม่ได้คิด ว่าอาการปวดเข่าของผมจะหายไปจริงๆ แต่ก็เป็นไปได้ครับ ความหวังที่พึ่งพาบารมีของหลวงปู่สวงเป็นจริงขึ้นมา อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวผมเอง นับตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งวันนี้ อาการปวดเข่าซ้ายไม่มีมากำเริบอีกเลย แม้ว่าผมจะใช้แรงในการเดินมากขนาดไหน ก็ไม่มีอาการให้เห็น ทุกวันนี้ผมยังสามารถเดินเท้าในระยะทางไกลๆได้อย่างสบาย โดยไม่มีอาการปวดเข่าซ้ายเลยสักนิด ไม่น่าเชื่อเลยครับ ว่าจะเป็นไปได้จริงๆ แต่ก็เป็นไปแล้ว ทำให้ผมมีความศรัทธาต่อหลวงปู่สวงมากยิ่งขึ้น เมื่อทราบข่าวว่ามีงานบุญ เกี่ยวกับหลวงปู่สวงที่ไหน ผมก็มักจะร่วมทำบุญด้วยเสมอ แม้พระทั้งวัตถุมงคลที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ อย่างจีวร ตะกรุด พระเหรียญ มวลสาร ผมก็จะเก็บไว้บูชาอยู่เสมอๆ เพราะความศรัทธา และหวังพึ่งพาบารมีของหลวงปู่สวง ครับ ผมเล่ามานี้เป็นความจริงทุกประการ ประสบการณ์โดยตรงไม่ได้ปั้นแต่งแต่อย่างใดครับ เพราะความศรัทธาในหลวงปู่สวง จึงอยากจะบอกเล่าประสบการณ์ปาฏิหาริย์เพื่อชื่อเสียงของหลวงปู่สวงท่าน เป็นที่ขจรกระจายต่อไปสู่ลูกหลาน ได้เป็นข้อปฏิบัติ และเสริมความศรัทธาแห่งสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า อันเป็นสรณะในพระไตรรัตน์ ซึ่งประกอบไปด้วย พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของลูกหลาน เพื่อเป็นการสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาต่อไป ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และบารมีขององค์หลวงปู่สวง จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ